เนี่ยเฮียเฮงเก๋าสุดและในย่านเนี้ย เฮียแกนะ เสื่อผืนหมอนใบมาจากเมืองจีน ตึกแถวย่านเนี้ยเป็นของแกเกือบหมด ใครๆอ่ะก็เกรงใจแก ส่วนเนี่ยปากแจ๋ว เอ้ยป้าแจ๋ว นี่ก็เหมือนกัน เก๋าสุดและในตลาด แกน่ะขายเก่ง แผงแกเนี่ยนะ คึกคักสุดและ นี่ก็อีกคนหนึ่ง ยายจงจิต เก๋าสายบุญ ขยันเข้าวัด ทำบุญทำทาน ไม่ว่าจะซองใคร วัดไหน แกก็ให้หมด
ฮะ ไอ้มิกไอ้มิกจมน้ำเหรอ เฮ้ย แล้วเป็นไรบ้างเปล่า ต้องใช้เงินเหรอ เออ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อุ้ยโปรจัดหนักจัดเต็ม โอ้ส่งฟรี หนึ่งแถมหนึ่ง ฉันต้องซื้อละ
อันนี้ทันสมัยแค่ คิว อาร์ code ง่ายง่ายง่ายๆได้บุญใหญ่ เอ้ย
อ่ะ ลังเล ไม่กล้าถามใครอะดิ ความเก๋ามันค้ำคอว่างั้น งั้นเอางี้ โทรไปหนึ่งสองหนึ่งสองเอ็ดด้าสิ ไม่ต้องอาย
ศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์ หนึ่งสองหนึ่งสอง เอ็ดด้า สวัสดีค่ะ ทางเราได้รับเรื่องแล้ว จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและติดต่อกลับไปนะคะ ในโอกาสถัดไปถ้าผู้ร้องพบปัญหาออนไลน์หรือเว็บไซต์ผิดกฎหมาย สามารถติดต่อ หนึ่งสองหนึ่งสอง เอ็ดด้า ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
เรื่องกลโกงออนไลน์ ไม่ว่าเราจะเก๋ามาจากไหน แต่พี่มิตรน่ะเขาก็เก๋ากว่าเราเสมอ เก๋าแค่ไหน เช็คให้ชัวร์ หนึ่งสองหนึ่งสอง เอ็ดด้า เช็คดิ เบอร์เนี้ย ชัวร์